ที่มีค่า สูงเกินกว่า จะหาคำมาอธิบาย
วนิดา ไม่ต้องย่อ
ให้ทัวร์กัน เข้ากัน
เฮ้ยต้องเดินยังไงต้องเดินสวยๆใช่ไหม
ไม่ยอมตบเลยตบพันตีเลย
ฮะ
พันตีประจักษ์ไม่ยอมไม่ยอมควงด้วยตบพันตีประจักษ์หนึ่งที
ต่อไปจะประจักษ์หนึ่งที
ควงแบบจิกจิกควงแบบจิกจิกควงแบบจิกจิก
ตบแล้วแล้วไงต่อ
กระทืบพลตรีซ้ำ
ควงควงแล้วควงเตี้ยกว่านี้
เอ้า
เอ้ย แว่นหลุดเลย
พี่ประจักษ์ไว้หลุด
ดูแลดูแลพลตรีประจักษ์ด้วยลำแข้ง
เออ
เอาไปตีประจักษ์แล้วไงต่อ ต้องต้องเดินต้องเดินควงกันเข้างาน
ฮะ
เดินควงกันเข้างานนะ
แล้วพลตรีประจักษ์ก็เดินมาทางนี้เดินมาทางนี้
I know your image on me
เดินมาทางนี้เดินมาทางนี้
จะไปไหน
เดินมาทางนี้
เอาเดินไปนี่เดินไปนี่
hope to be
พันตรีประจักษ์พาวนิดาพบกับคุณหญิงแม่
ไปพบหญิงแม่พบหญิงแม่
อันนี้แม่
สวัสดีค่ะ
หญิงแม่ไม่ปลื้มวนิดาตบหญิงแม่เลย
ใครให้ให้ไม่ปลื้มใครหญิงแม่ไม่ปลื้มวนิดา
หญิงแม่ไม่ปลื้มวนิดา
ตอนที่ดาตก
ออกไปเลยนะอย่ามาอยู่กับแม่ฉัน
วนิดาไม่สนใจวนิดาตบหญิงแม่เลย
อย่าลูกลูกฉันลูกฉัน
โอ้ย
แล้วไงต่อ
พลตรีประจักษ์ไม่พอใจ
ขอสั้นหน่อยดิพี่เมย์
ตบ
พอดีมาบอกได้พอใจ
ตบวนิดา
ตบวนิดาตบวนิดาตบทั้งเรื่องอ่ะ
เอาวนิดา ตบไป
เฮ้ยตบหญิงแม่
นี่วนิดา
ตบแม่ตัวเอง
พอดีมาจากไม่พอใจตบวนิดา
ตบแม่ตัวเองทำไมอ่ะ
ตบอย่างนี้ เออเอาใหม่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 
โอ้ยเอาโอ้ย โอ้ย โอ้ย
แล้วไงต่อแล้วไงต่อ
ฮะ
แล้วไงต่อ
คนใช้พลตรีประจักษ์เดินมา
ใช่ไหม
ตบวนิดาซ้ำอีกทีหนึ่ง
ตอบ อุ้ยฉันก็ตบกลับ
วนิดายอมไหมนะ
ไม่ใช่สู้กัน
เออแล้วนี่คน
วนิดาร้องไห้
พระเอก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 
วนิดาร้องไห้วนิดาร้องไห้เร็ว
คนขายมะม่วง คนขายมะม่วง
วนิดาร้องไห้วนิดาร้องไห้ดิเฮ้ย
คนขายมะม่วงเดินผ่านหน้าบ้านพอดีมะม่วงไม่ข้ามหนึ่งกิโลหนึ่งกิโลเห็นแล้ว อย่าทะเลาะกัน
วนิดา วนิดาไม่พอใจส่งมะม่วงหนึ่งที
ตบมะม่วง มะม่วงเละมะม่วงเละ
ถามแล้วว่าอย่างนี้
วนิดาเหลือบเห็นทาซาน
เธอเลยอาจารย์
ตบทาซานหนึ่งที
เอ้า
ทางซ้ายกระชากหัว
อาจารย์ก็
วนิดาเล็งเห็นคชาว่าวนิดาไม่พอใจต้องเดินไปหา
มานี่มังกร
วนิดาไม่ได้เห็นทาซานวิ่งไปแล้วม้านิลมังกรวิ่งตามมาตบม้านิลมังกรหนึ่งที
ตบทุกคนเลยนะ
อ่า
สุดท้ายทุกคนลุมกระทืบวนิดา
ทำให้
เฮ้ย
ทำให้จบตบนักพากย์
เคย เคยเคยฟังนี้ว่าเจ็บแล้วจำคือคนเจ็บแล้วทนคือควาย
เฮ้ยผู้กำกับ
มันตกไปไม่ได้อะน่าจะตกไปแหละ
นี่ผู้กำกับ
แต่นี้แบบเจ็บแล้วทนที่รักเธอ เดินกันสองคนเธอให้ความสนใจที่โทรศัพท์ทิ้งฉันเดินอยู่คนเดียวบนโลกที่ว่างเปล่า
ผู้กำกับ เอากำมากำ
กำกับ เฮ้ยตกลงเราเราต้องกินข้าวยังเนี่ย
โอ๊ยกินแล้ว
เอา ไม่เร่งเลยไม่เร่งเลย
เจ็บแล้วจำคือคน
เจ็บแล้วทนคือ
เจ็บแล้วทนคือ
เจ็บแล้ว
ควาย
ควาย
จำคือคนยังไงอ่ะ
คือคนไทยครึ่งจีนครับ
โอ้ย
เธอ ก็เข้ามาเปลี่ยนหัวใจที่เคยอ่อนล้า
บาง บางคนน่ะ
ให้มี
ขอปิ๊กพี่ขอปิ๊กขอปิ๊กเลย
วัน ใจ
ขอปิ๊กเลย
ค่ำคืนนี้มีแต่เรา อยู่เพียงใต้แสงดาว
คนใช้ไม่พอใจตบไม่ใหญ่ทีนึง
มีความรักให้ เธอเป็นอย่างเจ้าหญิงในใจฉั
ไปไปกินข้าวกันเถอะปะ
น จะมีเธอเลย
เฮ้ยสังเกตสังเกตดีๆท่านี้ไปตกไปที่พี่คชาแล้วอะแล้วพี่อ้นก็เริ่ม
ไปดูเจ๊เอิงวิ่งรอบสระกันดีกว่า
อะไรเหรอ
อยู่ดีพี่คชาทำแล้วอะจริงๆ
ถ้าถ้าถูกแล้วไงถ้า
กากาว
ถ้าสุดท้ายแล้วไงนะ
ที่มี
พี่คชาทำท่านี้แล้วอะ
หัวใจ
ไม่พี่อ้นด้วย
จะ
พี่คชาท่านี้
มา
มือจะอยู่อย่างนี้
พี่พี่พี่ต้องมี
เมื่อวานดูไงเขาเปลี่ยนท่ากันแล้ว
พี่ต้องมีเสียงนี้ด้วย
ไม่ไม่ไม่เมื่อวานคือทำแบบล้อล้อ
คอยก็จะ
ล้ออ้นเล่นเฉย
มาจิ้ม
เดี๋ยวเมื่อกี้เมื่อกี้เมื่อกี้
เนี่ยเนี่ยเนี่ย อธิบาย
ไอ้ที่ทำมืออย่างเงี้ย
ไม่ไม่
นึกถึงชายนี่เลยอ่ะที่เขาเต้นอย่างเงี้ยที่เขาเต้นอย่างเงี้ย
จะ หา มา ที่ปา
หลับตาด้วย
จะหา จะหา
ฮัลโหล
เสียงหาย
I just see you hello
วินนี่เดอะพูวินนี่เดอะพู วินนี่เดอะพูปะโอ้ยอย่าอย่าอย่า
เฮ้ย แล้วไงต่อแล้วไงต่อเล่าต่อ
เดี๋ยวกินหมุนให้
เล่าต่อเล่าต่อเล่าต่อ
เฮ้ยมืนมืนมืนนะ
แล้วไงต่อ นั่งผู้ชายกินเลยเวลาแป๊บเดียว
เฮ้ยกินข้าว
โอ้ มีครับแต่ว่าเพิ่งกินมา
เจ๊เอากินไหม
นั่งนี่
แพลบอกวิ่งร้อยรอบมันเหนื่อยนะเออตอนแรกวิ่งไปหากับข้าวแล้วแพลวิ่งร้อยรอบมันเหนื่อยนะเออ
น่าเศร้าแบบ
บางเวลาไม่เป็นใจให้เธออยู่ไกล
ข้าวเช้ากินข้าวจ้ะ
ขอให้ค่ำคืนนี้มีแต่เรา
สิ่งที่เธอเหลือให้
ทำอย่างนี้ทำอย่างนี้
วินแล้วไหม
ทำอย่างนี้ ไม่จับหูจับหู ไม่พี่แซมดูดิมันทำอย่างเงี้ยพี่ทำอย่างงี้ดิเออแล้วจับหูแล้วก้มลง
รักเก่ารักเก่า บ้านรีบกินข้าว
ก้มลงก้มลงอ่ะแล้วก็หมุนหมุน
พาไปกินข้าวออกไปอืมนั่งไปนั่นน่ะเดียว
หมุนก่อนหมุนหมุน หมุนก่อนนะหนึ่ง สอง
จริงเหรอทำไมไม่กินอ่ะ
สาม สี่
เออ เออ เออ